Low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาตำส้มตำนะคะ ใช้หัวกะหล่ำของเกาหลีนี่นะคะ มาแทนมะละกอนะคะมะละกอมันแพงนะคะ เดี๋ยวลองมาทำนะคะ รสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะเนี่ย หัวสีม่วงๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ปอกเปลือกออกนะเปลือกมันจะแข็งหน่อยนะคะ มันจะแข็งแล้วก็มาสับนะคะ คล้ายๆมะละกอนะคะ ก็มีใส่แครอทลงไปด้วยนะคะตามเหมือนส้มตำมะละกอเลยค่ะ รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ นี่นะคะที่เราสับเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาแครอท ใส่ลงไปผสมด้วยนะคะ นี่นะคะ เหมือนมะละกอเลยไหมคะเนี่ย เดี๋ยวแครอทไปผสมแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ นี่นะคะเราก็ใส่ พริกกระเทียมไปเหมือนส้มตำเนี่ยแหละค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บ ก็ มีมะขามเปียกสูตรเข้มข้นนะคะแบบ เป็นแบบเหลวนะคะเนี่ยใส่ไปแทน น้ำปลาร้า น้ำปลาร้านางฟ้า ผงชูรสนะคะ ใส่มะนาวขวด ทานไหมคะทุกคน เดี๋ยวมาทานด้วยกันนะคะ โคลิบี้นะคะ ไปลองทำทานกันนะคะ กินข้าวเสร็จพาลูกสาวมาเดิน นี่บรรยากาศนะคะ แถวบ้าน ถนนยังเป็นหิมะยังไม่ละลายเลยนะคะ กินแล้วต้องมาเดินออกกำลัง กายจ้ะ
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
ไม่งั้นจะอ้วน
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me.
เดินไม่ไหวแล้วลูกสาว ลูกสาวเดินไม่ไหวแล้ว เห็นว่า เฮ้ยว่าไงอีกหน่อยเขาก็จะมาทำสวนผักกันได้แล้วนะคะ นี่นะคะ ลงมาเร็วลงมา เทบังอะ เทบังอี เทบัง เทบัง อุ๊อุ๊ ลงไม่ได้ลงไม่ได้อ้วนจัด กลัวกลัว กลัวความสูง ลงมาเร็ว เดี๋ยวมา อะจุอะจึงจึง อะจึงจึงจึงอะจึงจึงจึง พอละ
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.